26 สิงหาคม 2567 จากกรณีเกิดเหตุดินทรุดตัวภายในอุโมงค์รถไฟคลองไผ่ ช่วงคลองขนานจิต ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทย-จีน ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา งานก่อสร้างอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคอง ได้เกิดถล่มลงมาทับรถและคนงาน 3 คน ช่วงจากปากอุโมงค์ลึกเข้าไปประมาณ 600 เมตร เกิดเหตุในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการค้นหาผู้สูญหายทั้ง 3 คนมาอย่างต่อเนื่อง จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทราบว่า การขุดเจาะอุโมงค์ต้องทำการเปิดหน้าดินถึง 3 ชั้น ถึงจะทำโครงเหล็กค้ำหลังคาอุโมงค์ ซึ่งในอุโมงค์ก็ทำการขุดเจาะและต้องใช้รถบรรทุกดินขนออกมาทิ้งด้านนอก ช่วงกำลังเปิดหน้าดิน ด้านบนภูเขาชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 จู่ๆก็ถล่มลงมา และไปทับรถจำนวน 2 คัน และคนขับรวมถึงหัวหน้าคนงาน รวมทั้งสิ้นผู้สูญหาย 3 คน และเมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา นายคณัชชน ศรีเจริญ นายอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ผู้อำนวยการกองอำนวยการร่วมในการให้การช่วยเหลือ 3 คนงาน ได้เข้าไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ภายในอุโมงค์ จากนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเมื่อเวลาประมาณ 4 นาฬิกา โดยระบุว่ายังคงอยู่ในพื้นที่บริเวณอุโมงค์รถไฟความเร็วสูง ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัด นายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ได้ติดตามสถานการณ์ในการให้ความช่วยเหลือบุคคลที่ยังติดอยู่ในอุโมงค์อย่างใกล้ชิด รวมถึงได้รับการสนับสนุนเครื่องมือเรดาร์สแกน เพื่อค้นหาสัญญาณชีพจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่เดินทางมาถึงเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน ก็เริ่มทำงานโดยทันที โดยทีมเจ้าหน้าที่ของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของบริษัท เข้าไปยังจุดที่มีดินถล่ม ทำการติดตั้งเครื่องมือ แล้วดำเนินการสแกนค้นหาสัญญาณชีพ ซึ่งพบว่ายังมีสัญญาณชีพของผู้ประสบภัยทั้ง 3 คน ที่ติดอยู่ใต้ดินที่ถล่มทับจากภายนอกเข้าไปในชั้นดินประมาณ 6 เมตร และคาดว่าทั้งหมดน่าจะยังมีชีวิตอยู่ โดยคนงาน 3 คนที่สูญหายประกอบไปด้วย นายหูเสียงหมิ่น สัญชาติจีน เป็นผู้ควบคุมงาน 2 นายตงฉินหลิน ขับรถแบ็คโฮ และ 3 แรงงานชาวพม่ายังไม่ทราบชื่อ ซึ่งเป็นผู้ขับรถบรรทุก และในวันนี้เวลาประมาณ 13 นาฬิกา นายสุรพงษ์ ปิยะโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ก็จะลงพื้นที่ติดตามให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุและแก้ไขปัญหา กรณีเหตุดินทรุดภายในอุโมงค์รถไฟคลองไผ่ ช่วงคลองขนานจิต ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย